วันนี้เวลา 15:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไซสมพรพรหมวิหาร ประธานสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนายสัญญาประเสริฐ ประธานกรรมาธิการการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐสภา ในโอกาสนี้นายคำพันธ์ อันลาวัน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายสุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2และนางพรพิษเพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 17:28 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลที่บริจาคเงินให้การสนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 2/2565 เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2566 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มกราคม 2566 มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2534 เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องในการเฉลิมฉลองการครบรอบ 100 ปีแห่งวันพระราชสมภพวันที่ 1 มกราคม 2535 มอบแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกโดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและลัทธิทางการเมืองที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทางด้านการแพทย์1รางวัลและทางด้านสาธารณสุข1รางวัลเป็นประจำทุกปี ในปีนี้มีผู้เสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลจำนวน 88 คนจาก 34 ประเทศ การพิจารณาคัดเลือกผู้สมควรได้รับรางวัล พิจารณาการกรองโดยคณะกรรมการที่ปรึกษาทางวิชาการ และคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ แล้วเสนอให้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานพิจารณาเป็นขั้นสุดท้าย และจะจัดพิธีพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 ในวันที่ 26 มกราคม 2566 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง